สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ผมจะมาดูความคืบหน้า บ้านหลังน้อยกลางป่านะครับ ว่า ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็รู้สึกได้ว่าจะมี บันไดมาแล้วนะครับ แล้วก็ โครงคร่าวของผนังนะครับ เป็น ไม้หน้าสามนะครับ ผม เป็นโครงคร่าวไม้หน้าสามแล้วก็มีม้านั่งอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าความคืบหน้า ไปถึงไหนกันแล้ว แล้วก็ช่างกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ไปกันเลยครับ โอ้ย ตอนนี้ก็มีบันไดแล้วนะครับ ติดตั้งบันไดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดไปนะครับ โอ้มานั่งสวยครับผม อันนี้เป็นม้านั่งนะครับผม สวยงามสวยงามครับ อันนี้น่าจะเป็น ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกั้นห้องครับ ทำห้องนะครับผม
จะต้องจำได้แบบ ปกติปุ่งหัวใบเนาะ ตัดโมไม่นะ
ก็
ประมาณก็ว่าไทยอารมณ์ไทยท้องไปเลยเนาะเฮ้ย
ตีด้วยผนังไม้ฝาเฌอร่านะครับ
แต่ก็มอเนี่ยไก่หกไปหก
ตอนนี้โครงคร่าวก็เสร็จแล้วนะครับผม ช่างนะสยันก็กำลังทำ วงกบอยู่นะครับ กำลังเซาะทำวงกบอยู่นะครับผม แต่งตัวอย่างกับจอมยุทธจีนเลยเนาะ <laughs> ก็จะบุผนังด้วยไม้ฝาเฌอร่านะครับผม นี่นะครับ สี น้ำตาล
มาเสร็จแล้วก็หาเมียมาวันนี้
<laughs> สีมะฮอกกานีเนาะ
น็อตนู่น็อตสมัยหน่อยนะ
นะครับสีมะฮอกกานี
เฮ้ยจะได้ตรงไหน
นี่ก็
ว่าเนาเต
ตีไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ
เฮละบัด เตนับติ้งมาให้สมัยบัด กัดเลย
อันนี้เป็นไม้ฝา
ไม่ไปแต่บ้านกัดหน่อย
เฌอร่านะครับผม
อันนี้นี่ข้างเรา ไปเอาอีกกันนะครับ
บ้านสวนห้วยจระเข้มาก
อันนี้เป็นวงกบอะไรตะเหือ หน้าต่างนี่ หน้าต่างนี่ ตอนนี้เราได้จอมยุทธจาก เส้าลิ้นมาทำบ้านให้นะครับผม ครับผมวันนี้ผมก็มาอัปเดต การ ทำบ้านหลังเล็กกลางป่าให้ดูนะครับ ก็โดยทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากแล้วก็มี ช่างพิเศษนะครับผมมาช่วยนะครับผม ช่างพิเศษไม่มีค่าแรงเนาะ กำลังติดตั้งไม้ฝาอยู่นะครับ วันนี้กำลังติดตั้งไม้ฝาอยู่นะครับผม ยิงด้านขอบก่อนเนาะด้านข้างก่อนนะครับทั้งสองข้างก่อน ได้ระดับก่อนครับ เอาใครสั่งดิน <laughs>
เฮ้ยไปเลย
ยิงตรงหัวตรงนี้
ไปตรงนี้
ครับเดี๋ยวผมยิงไอ้ตรงกลางกัน
ไปตรง ไปตรง ไปมวยมาแล้ว ไม่ได้เจริญ เออชอบ ไปแต่เคลืออะไรไง นี่ใบมุย
เออบันจะเฮ้ย
กรมมาใบ
บันจะเฮ้ยขึ้นน่ะ
ใบเลยมุยดิ
เมื่อนี่แต่มันเลย ไม่ต้องเล่นเมื่อนี่
เต้จะมือต่อได้บัตรกันมามุยทัศบัตร
เราก็เมื่อเลยตอนบากจะบากรอย
วันนี้เรามาดูนะฮะทำวงกบหน้าต่างนะครับผม
เมื่อยกเมื่อเลย
อันนี้บางใบเองเลยใช่ไหมครับ บางใบเองเลยหรือว่าซื้อมานี่ โอ้สวยงามนะครับนี่ ตอนนี้กำลังจะประกอบหน้าต่างนะครับผม
นอกเลยเมื่อเลย ตอน นี้จำเตงเขาจะมา เตงไปมันเลื่อนเลย
ตอนนี้ก็ ตัด ไม้ฝาเชื้อราอยู่นะครับผม
ช่างส่วนช่างตรู
ป้ายกครับผม อันนี้น่าจะเป็นของ SCG นี่แน่เลยนี่ SCG มันจะไม่มีสีข้างหลัง
มานะ บัตรช้างจำโทรศัพท์ติดมุ้ยก็ตั้งตู้เฮ้ย
ได้เคยไม่หน้าต่าง
ตอนนี้ได้สาม ตอนนี้ก็ได้3 แผ่นแล้วนะครับผม
อันนี้อยู่เจงกราวอยู่ซ้ายเจงกราว
3 แผ่น3แถวแล้วนะครับ ไม้ฝาเชื้อรานะครับผม
อันนี้ยกขัดมาแค่นเฮ้ย ยกมาคลองไป
เอ้ยถ้าตัวไม่จะยิงกันนี่ บอลมันเลย
มันไปก่อนเลย
มันบ้านมวยเต้บังชาโทบ
เฮ้ย เครื่องรถ มาได้กี่ถอยเลย เดี๋ยวมันลื่นอย่าเพิ่งถ่าย มือมันสั่น
เออ
จากยามันเจอ
กล้าเนาะแต่ฝึกใจเกิน
ไปพูดบ้าน เด้บันยูบันยู
มันชิดเลย มันจะได้เงี้ยหรอ
เรามาดูนะฮะทำวงกบดีกว่าครับ ขาดแล้ว ทำไมไม่ใช้วงเดือนล่ะ ไม่สวยนี่
ใน
โอ้แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
เรียกพวก สอบ อ๋อมวยนั่น รอนะ รอ
ก็มีช่างใหญ่นะครับคอยควบคุมนะครับช่างนาทินะครับ วิศวกร ประสบการณ์ยาวนานนะครับผม
นี่ก็อยู่ก็อ้อยเองนะอ้อยเอง อ๋อฟังมองที่ได้เหมือนมัน
เพียปีเซนเลย ครับช่างโรยเลยไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
มาเตี้ยบัตรได้มั้ง
ครับวันนี้ผมก็มาอัปเดต บ้านหลังเล็กกลางป่าให้ดูนะครับผมก็ มีทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากแล้วก็มี ทีมงานจากที่อื่นมาช่วยด้วยนะครับผมวันนี้ก็ น่าจะ ใส่ไม้ฝาเฌอร่าเสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ